มินิประเทศไทย ผนึกกำลังมิลเลนเนียมออโต้กรุ๊ปประสานกรมการแพทย์ส่งความห่วงใยสู่ผู้ติดเชื้อโควิด -19 มินิประเทศไทยร่วมกับบริษัทมิลเลนเนียมออโต้กรุ๊ปจำกัด ในเครือบริษัทมิลเลนเนียมกรุ๊ปคอร์ปอเรชั่นเอเชียจำกัด หรือ MGC Asia หนึ่งในผู้นำด้านการค้าปลีกยานยนต์ และธุรกิจที่เกี่ยวข้องครบวงจรร่วมกิจกรรม Mini United to Help the Fight Against COVID-19 โดยจัดขบวนรถมินิอาทิ Mini Cooper SE รถไฟฟ้าไร้มลพิษจากตระกูลมินิ Mini Countryman กว่า 15 คัน ไปร่วมเป็นยานยนต์อาสาสมัครส่งมอบเวชภัณฑ์ และถุงปันสุขจากกรมการแพทย์ สู่ผู้ติดเชื้อโควิด -19 ในกลุ่มผู้ติดเชื้อสีเขียวที่รักษาตัวที่บ้านหรือ Home Isolation ซึ่งมีอยู่เป็นจำนวนมากในขณะนี้ โดยมีตัวแทนลูกค้าและสื่อมวลชนหลากหลายแขนง เข้าร่วมกิจกรรมส่งมอบพลังใจในครั้งนี้
กิจกรรม Mini United เนี่ยนะคะที่เราจัดขึ้นมาเนี่ยค่ะ Fight for COVID ก็คือเพื่อเราอยากจะ support ทางกรมการแพทย์นะคะ แล้วก็หน่วยงานหลาย ๆ หน่วยงานตอนนี้นะคะ ที่ขาดแคลนแรงงานที่จะเอากล่องยาหรือว่ากล่องที่กลุ่มคนไข้ที่เป็นกลุ่มสีเขียวอะค่ะที่ทำ Home Isolation อยู่ที่บ้านเนี่ยค่ะเขาจะได้รับกล่องยาแล้วก็กล่อง Survival Kit ง่าย ๆ ทางหน่วยงานต่างๆ ตอนนี้ขาดแรงงานแล้วก็ขาดรถที่จะนำกล่องยาพวกนี้ไปส่งอะค่ะเราก็เห็นว่ารถเราเนี่ยจอดตอนนี้ก็ไม่ได้ทำกิจกรรมอะไรนะคะ ก็เลยเอามา support งานนี้ค่ะ คือ dealer ก็เข้ามาร่วมกิจกรรมด้วย แล้วก็เป็นคิดว่าเป็นกิจกรรมที่ดี ก็ dealer ก็อยากจะมีส่วนร่วมตรงนี้ด้วย แล้วก็ได้รับความร่วมมือจากทาง Millennium Auto Group นะคะที่เข้ามา support
ก็สำหรับกิจกรรมดีๆนะครับที่ทาง Mini Thailand ได้จัดนะครับ ทุกกิจกรรมนะครับ Millennium Auto เนี่ยก็ให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่นะครับ เพราะเราเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับของทางมินิประเทศไทยอยู่แล้วนะครับ แล้วก็กิจกรรมนี้ นอกจากเจ้าหน้าที่ของ Millennium แล้วเนี่ยเราก็ได้เชิญลูกค้านะครับ ผู้ที่อยากที่จะมีส่วนร่วมนะครับ ช่วยเหลือสังคมก็เข้ามาร่วมกันนะครับ เพื่อที่จะทำกิจกรรมดีๆ อย่างนี้นะครับ คืนให้กับสังคมของเราครับผมขอบคุณมากครับ